โอ้โห นอนกันทั้งวันไม่เข้าบ้านเลยนะ ตั้งแต่มีผ้าใบนี่นะ แอบดูสิ โอ้โห ยืดตัวหลับสบายเลย นี่ไม่เข้าบ้านเลยนะคะ เด็กๆเขามีได้ที่กลับเขาคืนมาแล้ว ได้ที่เล่นเขาคืนมาแล้ว โอ้โหรถมาดูสิ นะคะ โอ้โห สลอนกันเต็มเลย ไม่คิดเข้าบ้านเลย พวกผมมีความสุขจังแม่ พวกผมนอนชมวิวทั้งวันเลยครับ ไม่ต้องอยู่ในบ้านทั้งวันแล้วครับ ดีใจละสิ ได้สนามเล่นกลับคืนมา โอ้ดูนกร้องลูก นกร้องอยู่ข้างนอกตรงไหนนะ อืม อืม อ้วน อ้วนครับ อ่าฮะอ้วนครับ อ้วน อ้าว ตื่น ตื่น เพิ่งตื่นเหมือนกัน โอ้ย นำโชคก็ยืดตัวก่อน โอ้โห <laughs> แม่ก็ว่าหายไปไหนตั้งนานเลยนะคะ เด็กๆ โอ้ย เขามาหลับกันอยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะว่ามันมีกันแดดแล้ว มันไม่ร้อนแล้วทีนี้ เขาก็ได้นอน กันสบายชมวิวรับลมกันนะคะ ค่ะกระบะทรายมีไม่อึนะคะ มานั่งอึอยู่ อยู่ข้างนอกกระบะทรายเลยนะคะ จับได้คาหนังคาเขาเลยนะคะ นั่น เห็นไหมคะ ไอ้อ้วนนิสัย ฮะอ้วน ฮะ นู่น ผลงานแม่ไปเก็บอีก อุ้ย ร้ายจริงๆ